นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ชอการช่าง present พรุ่งนี้ชอการช่างทางดรสุภมาศคุณหนิงก็มาเองก็จะพูดถึงชอการช่างกับตัว
อ๋อ
Bangkok Expressway and Metro บี อี เอ็ม ด้วยก็ได้พูด present ตรงนั้นพรุ่งนี้ และพรุ่งนี้คุณบิลไฮเนกี้ก็จะ present Minor International Mint เหมือนกัน
ตายละพี่ซื้อดักก่อนไหมไหม ซี แอล เอส เอ อะ
ระยะ
พี่ซื้อดักก่อนได้ไหม
ลงทุนระยะยาวระยะยาว
โอ้ยาวอีกแล้ว
ซื้อได้
พี่เห็นแดงแดงอยู่สเต็กอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> วันนี้แดงหลายตัวไม่ใช่เหรอวันนี้นึกว่าน่าจะแดงหลายตัว
ใช่ใช่ เมื่อเช้าเอ่อย่อไป ยี่สิบห้า จุดคุณปีนแต่ว่าตีตื้นกลับมาลบเหลือ สิบแปด จุดนะคะแต่ตัวที่ชนะเลิศก็ยังเป็นแจ๊สอยู่ อืม
<laughs> แจ๊สนี่ผมว่าต้องระวังนิดนึงเพราะมันก็เต็มเต็มราคาแล้วผมว่า
ค่ะ
อาจจะมีความเสี่ยงเห็นผมไม่รู้จริงไม่จริงเท็จแค่ไหนแต่เห็นมีคนพูดเรื่อง นักลงทุนรายย่อยบางคนที่ที่แปลกใจกับการกระทำอย่างนี้ หรือการกระทำมันมีอะไรชอบมาพากลหรือเปล่า แล้วมีคนไปร้องเรียนที่กลตหลายคนมีคนไปพูดทำนองให้ระมัดระวังว่าเอ๊ะทำไมถึงทำอย่างนี้ได้มันผิดกฎหมายอะไรไหมมันผิดอะไรไหม
เอาแล้วคุณปิ่นเป็นกรรมการตลาดอะคุณปิ่นว่าอย่างไรล่ะ
เพลินเพลินหน้าที่นี้ไม่เกี่ยวกับกับเราโดยตรงจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของกลตนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจริงๆหน้าที่ก็
อืม อ๋อ
make sure ว่าการซื้อขายทำได้อย่างระบบที่มีประสิทธิภาพ แต่ผมว่าทางตลาดเองเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันแหละครับแล้วมีระบบ surveillance มีทีมตลาดที่คอยดูเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับเผอิญจริงๆเขาจะมีประชุมบอร์ดตลาดอาทิตย์นี้ด้วยผมไม่ได้อยู่เพราะผมมาฮ่องกงพอดีแต่ผมคิดว่าเรื่อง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 นี้คงต้องคงคงคงเป็นเรื่องที่ทางกลตก็ต้องดูด้วยนะครับคงจะดูทั้งสองฝ่ายแหละครับว่าว่าการซื้อขายหุ้นมีอะไรผิดปกติไหมนะครับการ
ค่ะค่ะ อืม
ที่ทางทีมงานตลาดจริงเป็นทีมงานที่เขาดูเรื่อง surveillance และเขาดูเรื่องพวกการซื้อขายที่มีช่องมาพากลมีทีมที่ดูดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องแบบนี้คงมีการดูตรวจสอบละเอียดกันอยู่แล้ว
จ้ะเอ๊ะ
ยิ่งเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเยอะแล้วก็เห็นโหสอบถามกันเยอะ
ใช่ ใช่ใช่พวกพี่ก็ยังสงสัยอยู่จนบัดนี้ก็ยังไม่คลี่คลายยังสับสนนักลงทุนอ่ะคุณปิ่นละอ่ะ
คือเราเราก็ต้อง treat ทุกคนเท่ากันนะนะผมเชื่อว่าทุกบริษัทก็มีความตั้งใจดีมีความพยายามจะเป็นโปร่งใสพยายามจะอยู่บนหลักธรรมาภิบาลที่ดีผมเชื่อบริษัทไทยทุกบริษัทพยายามจะทำอย่างนั้นนะครับก็บางทีในบางกรณีที่ที่สังคมเล็งบางกรณีพิเศษขึ้นมามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ทำให้
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ดูว่าว่ามันมีมูลจริงไหมผมว่านั่นเป็นเรื่องที่กลตก็ต้องดูเองนะครับ
จ้ะ เอ๊ะคุณปิ่นจับตา flow flow ของโลกเองยังหมุนเข้าเอเชียอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้ พี่เห็นไต้หวัน
สัญญาณ
พี่อ่าจับตาเรื่องราวของทางด้านเม็ดเงินทุนของโลกไหลเข้าเอเชียอยู่หรือเปล่าคะ
อะไรเอเชียมีอะไรนะครับประธานโทษสัญญาณไม่ชัด
เงินเงินทุนไหลเข้าฝั่งเอเชียไหมคะตอนนี้
ผมว่ายังเข้าไปถึงกระแสเงินทุนยังไหลเข้าเอเชียต่อเนื่องหรือไม่ใช่ไหมครับคำถาม
ใช่ใช่ค่ะคุณปริน ใช่ใช่ค่ะคุณปรินได้ยินไหมคะ
ผมผมว่า flow ยังไหลเข้าต่อเนื่องนะครับคือจริงๆแล้ว flow มันเพิ่งเข้ามาได้แค่แสนกว่าล้านมันยังขายไปตั้งสามแสนกว่าล้านในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเข้ามาได้อีกเยอะนะและสภาวะที่ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยยังถูกอย่างนี้เนี่ยแล้วดอกเบี้ยบางประเทศยังต่ำลงไปได้อีกเนี่ย โอกาสน่าจะดีขึ้น
อืมจ้ะอ่ะอ่ะได้ได้คุณปรินขอบคุณมากนะคะ